อ่ะกลับมา
อืม อืม
รัฐบาลบ้างพี่แดง
อ่ะ
อันอยากจะพูดเรื่องเนี้ยเมื่อวานนี้อ่ะ
เออ เมื่อกี้ พูดเรื่องนั้นไง ทิ้งค้างอยู่อ่ะ ที่บอกจะเล่าให้ฟัง เออ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องของคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองอ่ะ ที่ออกมาพูดเอาไว้ไง
อ่ะพี่แดงว่าไป
เออ ที่บอกว่าประเทศไทยวันนี้แย่เพราะนักการเมืองเนี่ย ที่บอกว่าแย่เพราะนักการเมืองเพราะอะไรรู้ไหมคือแกบอกว่าให้รอดูให้ให้ดูผลงาน ดูผลงานของรัฐบาลเนี่ยเกือบหนึ่งปียังไม่มีโครงการอะไรแบบถาวรที่ช่วยสร้างงานให้กับคนในชาติที่สำคัญเนี่ยมองแล้วเนี่ยยังมองไม่เห็นอนาคตที่ดี นี่ซึ่งโอ้โหนี่แกพูดแบบ คือแรงเลยอะบอกนี้นะบอกว่าเศรษฐกิจเวลานี้นะน่าเป็นห่วง คือน่าเป็นห่วงมากกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งมาก เพราะมันเป็นกันทั้งโลก
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากต้มยำกุ้ง
อืม
ก่อนที่จะเกิดวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ตามมาแต่ไม่ได้กระทบกันทั้งโลกนะเหมือนปัจจุบัน ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์การแพร่ระบาดของโควิดไม่นานเนี่ยมันก็เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน หลังจากนั้นเนี่ยก็มีสงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสตามมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงหนักหนาสาหัสกว่ากันมาก และนะถ้าหากถามว่าประเทศไทยจะมีทางออกไหม คุณสวัสดิ์บอกว่าไทยเนี่ยเวลาเนี้ยไม่มีใครเข็นฆ่าก็อาสัน โดยการเมืองในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถรับได้ หรือเรียกว่าช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยไทยตาย ตายเพราะแต่เพราะพูดแต่คำว่าประชาธิปไตย หรือว่าเสรีภาพ ซึ่งต้องเรียนว่าเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยคงไม่มีผู้นำคนไหนในโลกที่จะทำให้คนในชาติเนี่ยรวยเท่ากันได้ โดยความเหลื่อมล้ำทุกประเทศมันมีเหมือนกัน และประเทศไทยวันนี้แย่เพราะนักการเมือง ให้ลองดูผลงานของรัฐบาลชุดปัจจุบันเกือบหนึ่งปีเนี่ยมีหรือเปล่า โครงการแบบถาวรที่ช่วยสร้างงานให้กับคนในชาติอ่ะ และที่สำคัญเนี่ยมองแล้วมันยังมองไม่เห็นอนาคตที่ดี ในขณะที่ตัวนายกเองก็ทำหน้าที่เป็นเซลแมน เดินทางไปทุกจังหวัด ลงไปสำรวจร้านค้าแผงลอย ซึ่งดูแล้วมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ นี่แหละว่าจริงๆเนี่ยแกพูดยาวเลย เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยเศรษฐกิจนี่แหละ ซึ่งแกย้ำเลยว่าเศรษฐกิจวันนี้มันจะเลวร้าย เลวร้ายกว่าในอดีตในช่วงต้มยำกุ้งหรือว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเยอะมาก คือเวลาเนี้ยเชื่อใครไม่ได้เลย กูรูคนไหนที่บอกว่า สามถึงหก เดือนเศรษฐกิจจะดีขึ้นเนี่ย คุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองบอกไม่เชื่อ เงินดิจิทัลแจก ห้าสิบ ล้านเนี่ยคนละ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยถามว่าจะไปช่วยอะไรได้ ใช้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์เนี่ยก็หมดแล้ว แต่อย่าลืมว่าประเทศชาติต้องรับผิดชอบถึง ห้าแสน ล้านนะ ถามว่าไหวหรือเปล่า และเวลาเนี้ยงบประมาณของไทยเนี่ยมีแค่เพียง สามจุดเจ็ด ล้านล้าน มีรายได้จากการเก็บภาษีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องกู้อีกประมาณ หนึ่ง ล้านล้าน เออ เนี่ยทำให้นึกถึงคุณณัฐวิทย์ทุกทีเลยรู้ป่ะ
ในขณะที่กู้
คุณณัฐวิทย์บอกไว้ไงบอกว่าตอนช่วงอ่ะวิกฤตต้มยำกุ้งอ่ะอย่าลืมนะว่ามันเป็นการล้มอ่ะของยอด
ว่ายังไงคะ
แต่ครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดวิกฤตเนี่ยมันจะเป็นการล้มของฐานน่ะ คิดดูว่าโหมันจะหนักหนาสาหัสขนาดไหนอ่ะ อืม
อืม
หนักอ่ะ
ก็
คือไปตอนนี้ไปถามได้เลยนะพวกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยโห คือบ่นเป็นเสียงเดียวกันเลยคือขายของไม่ได้ เออ ตลาดคนก็ไม่เดิน อืม นี่
มันจะพูดว่ายังไงอ่ะพี่เด้งคะ
มันมันลำบากอ่ะ
คือโครงสร้างทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปหมดพี่เด้ง
อืม อืม
วันก่อนเนี่ยคุยกับพี่ไพศาลพืชมงคล
อืม
เอ้ยไม่ขออภัยค่ะพี่ไพศาลมังกรชัยยา
อืม
นะคะที่จัดรายการกับอันทุกวัน
อืม
จันทร์อังคารพุธที่คลื่นของเราเนี่ย
ไปพี่ไพศาลพืชมงคลเลยนะ
พี่ไพศาลบอกว่า ก็มีอยู่สองคนเนี่ย <laughs> สิบแปด <laughs> มีสองท่านเนี่ยนะสลับไปสลับมา
เออ
ก็พูดถึงตลาดนัดที่อยู่บริเวณหน้าอสมท
อืม อืม
ว่าคนน้อย
อืม
แล้วก็ปิดไปเยอะ
อืม
ทีนี้อันก็ตั้งข้อสังเกตว่าแต่แถวนั้นน่ะรัฐวิสาหกิจทั้งนั้นเลย
อืม
ทิพยประกันภัยอสมทบริษัทใหญ่ๆ
อืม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  อืม
บริษัทแถวนั้นคนเยอะ
อืม
ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าคนแบบล้มหายอะไรไปที่ไหนล่ะตลาดถึงได้ไปตามแต่ทำไมตลาดถึงเป็นอย่างนั้น
อืม อืม อืม
ก็ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้แม้กระทั่งตลาดที่รัฐวิสาหกิจใหญ่มากๆแห่งหนึ่ง
อืม
ถามพนักงานที่นั่นก็บอกแทบร้างแล้ว
อืม
เพราะว่า เพราะว่าวิถีชีวิตคนเปลี่ยนไปค่ะพี่เด้ง
อืม
อากาศร้อนจัดสาวๆไม่ลงมาเดินซื้อของ
อืม อืม
แบบเมื่อก่อน อากาศร้อนจัด สอง เขาก็ใช้วิธีอยากกินอะไรก็โทรสั่ง
อืม
ไปส่งหน้าตึก
อืม
อันดับต่อมาซึ่งมีผลมากก็คือว่าตามตลาดพวกนั้นเนี่ยค่าเช่าแผงแพงค่ะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้กทมอนุญาตให้ตั้งแผงบนถนน
อืม อืม
หรือว่าริมฟุตบาทได้
อืม
หลายตลาดที่มีผลกระทบจากการที่ผู้ค้าในตลาดเนี่ย
อืม
เข็นรถออกมาขายริมฟุตบาทแทนค่ะพี่แดง
อืม อืม
มันมีสามอย่าง
อืม
ที่มันทำให้ตลาดต่างๆเนี่ยมันร้างไป
อืม
นะคะส่วนเศรษฐกิจเนี่ยขอให้ผู้ว่าแบงก์ชาติที่เมื่อกี้นี้เกริ่นไปแล้วว่า
อืม
วิบากอย่างหนึ่งของรัฐบาลชุดนี้ก็เพราะว่า
อืม
มีคนที่พูดตรง อย่างน้อยก็ตรงใจท่านนะคะ
อืม
แล้วก็ตรงใจคนไทยหลายๆคนที่
อืม
เห็นต่างกับรัฐบาลเรื่องเงินดิจิทัลเนี่ย ก็คือผู้ว่าเศรษฐพุทธ
อืม
สุทธิวาฒนฤพุทธผู้ว่าแบงก์ชาติเมื่อวันก่อน Meet the Press ของธนาคารแห่งประเทศไทยเขาทำเป็นประจำอยู่แล้ว
อืม
ผู้ว่าก็ยังย้ำเรื่องนี้
อืม
บอกว่าเงินห้าแสนล้าน ประเทศไทยเนี่ยมันค่อยๆฟื้นก็จริง แต่มันจะพุ่งไปกว่านี้ไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีการปรับโครงสร้างพื้นฐาน่ทางเศรษฐกิจทางอุตสาหกรรม
เออ ใช อืม อืม
และเงินห้าแสนล้านมันเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มันจะเกิดวูบเดียวแต่มันไม่ได้ไปปรับโครงสร้างประเทศ
อืม อืม
มันจะไม่ไปดันให้เกิดการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างแท้จริง
อืม
ก็ปรากฏทั้งคุณชัยวัชรงค์ทั้งคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ใช่ประสานเสียงเลย
ออกมาพูด ด้วยความสุภาพ
อืม อืม
แต่เสียดสี
อืม
ว่าให้มองโลกในแง่บวก
อืม
ให้มองว่ารัฐบาลทำอะไรยังไง
อืม
ก็ ถ้าหากว่าคุณสวัสดิ์จะพูดเนี่ยก็ให้ย้อนกลับมาดูรายละเอียดเชิงวิชาการ
อืม
ที่ผู้ว่าแบงค์ชาติก็แล้วกันว่าถ้าจะสู้จริงๆในในเวลานี้
อืม
รัฐบาลควรจะทำอะไร
อืม
และถ้าเงินห้าแสนล้านมันเป็นครึ่งหนึ่ง
อืม
ของงบประมาณขาดดุลปีนี้
อืม
เอาไปแจกประชาชน มันใช่หรือไม่
อืม
แจกแจกแต่กลุ่มเปราะบางไม่ใช่แจกไปหมดเพราะการแจกแบบนี้ไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างพื้นฐานของสังคมของอุตสาหกรรมประเทศไทยค่ะ
อืม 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 ก็นี่ไงก็มีการมองกันด้วยบอกว่าไอ้ที่ตอนนี้เงินมันไม่โฟลว์เนี่ยเป็นเพราะว่าถูกกันเอาไว้ไงคืองบประมาณปกติมันต้องลงเออมันถูกกันเอาไว้เพื่อเก็บเอาไว้ดิจิ
อืม ใช่ค่ะ
t a ลวอลเล็ตนี่แหละคือทุกอย่างตอนนี้หัวใจสำคัญของรัฐบาลเนี่ยเหมือนรออยู่อย่างเดียวอะ คือดิจิ t a ลวอลเล็ตนี่วันนี้นะป๋าเปลวค่ะไปอ่านป๋าเปลวดูนะคือป๋าเปลวบอกเลยนะบอกว่า คือ อันวาอิบราฮิมเนี่ยนายกของมาเลเนี่ย เขาประกาศยุทธศาสตร์คือของเรายุทธศาสตร์ของเราคือดิจิ t a ลวอลเล็ตใช่ไหมแจกเงินเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าเทียบเคียงกันกับประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเนี่ยมาเลเซียนะคะอันวาอิบราฮิมเขาประกาศยุทธศาสตร์ของเขาเลยว่ามาเลเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการผลิตชิประดับโลก แล้วก็ทุ่มเงินเลยนะสองแสนล้าน
เพิ่มงานให้คน
ของเราเนี่ยห้าแสนกว่าล้านนะเอามาแจกเนี่ยแต่ของเขาสองแสนล้านค่ะฝึกอบรมวิศวกรเซมิคอนดักเตอร์ทักษะสูงเนี่ย
ใช่ค่ะ
หกหมื่น คนเพื่อรองรับเท่านั้นแหละเขาบอกว่าโอ้โหบริษัทผลิตชิปรายใหญ่ของไต้หวันนะ Foxconn เนี่ยส่งบริษัทลูกค่ะเข้าไปร่วมทุนสร้างโรงงานผลิตชิปในมาเลเซียด้วยมูลค่านะกว่าแสนล้านอ่ะ คือทันทีเลย แล้วก็มี Intel ของสหรัฐนะคะเตรียมลงทุนกว่า สองแสนล้านสร้างโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในมาเลเซียเหมือนกัน ส่วนไทยเราอ่ะ อ่ะรัฐบาลประกาศยุทธศาสตร์ห้าแสนล้านแจก แจกเนี่ยนะคิดดูมาเลเขาใช้ สองแสนล้านพัฒนาทักษะฝีมือคนผลักดันมาเลเซียเป็นศูนย์กลางผลิตชิประดับโลกคือประกาศปุ๊บเนี่ยบริษัทระดับโลกเนี่ยเข้าไปลงทุนปั๊บ แล้ว สองแสนล้านเนี่ยเขาสร้างบุคลากรคุณภาพอะ กำไรกับกำไรเนี่ยคือเห็นทันตาแต่ ห้าแสนล้านของไทยที่ทุ่มแจกไปเนี่ย มันคือตัวเลขหนี้สาธารณะที่เราจะได้รับตามมา และนะนะป๋าเปลวบอกว่าทำใจไว้เลย คือมันบวกต้นบวกดอกอะ ชาวบ้านต้องใช้หนี้ ที่กู้มาแจก ล้านล้านค่ะ ห้าแสนล้านบอกกับบวกกระดอกอีก ล้านล้านที่เราต้องใช้หนี้ข้างหน้าเนี่ยในอนาคตข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยทางป๋าเปลวแกก็บอกเลยบอกว่านับจากนี้เป็นต้นไปเมื่อมี Digital Wallet เนี่ยนะเราจะกลายเป็นคนป่วยอาเซียน ทั้งหนี้รัฐหนี้ครัวเรือน โอ้เตรียมเอาไว้ได้เลยว่า ดีไม่ดีเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตต้มยำกุ้งรอบสอง เนี่ยแล้วโหนี่ป๋าแกพูดงี้เลยนะ บอกว่าตอนนี้ใครมีเงินเนี่ยคือเก็บเอาไว้เลย คือใครมีเงินเนี่ยเตรียมเก็บเอาไว้เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเนี่ยบอกว่า ถ้าขึ้นทางด่วนนะแล้วไม่เห็นเครนก่อสร้างระเกะระกะแสดงว่าแบงค์ไม่เชื่อมั่นอนาคตประเทศในฝีมือ ในการบริหารก็ไม่ปล่อยกู้เมื่อแบงค์ไม่ปล่อยกู้ก็ไม่มีการลงทุนไม่มีการลงทุนก็ไม่มีการก่อสร้าง
ไม่มีการจ้างงาน
ใช่เมื่อมีการก่อสร้างมันก็เนี่ยคนก็ไม่มีงานทำ หยุดผลิตคนไม่มีงานทำก็หมายความว่าเม็ดเงินเนี่ยมันก็จะฉุดให้ระบบหมุนเวียนเนี่ยไม่มีตลาดก็จะมีแต่พ่อค้าแม่ค้าไม่มีคนมาจับจ่ายใช้สอยค่ะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือนับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะ คือ อย่าได้ใช้จ่ายเกินตัว มันเป็นมันกำลังเผชิญกับความมืดมิดทางเศรษฐกิจอะ และยังบวกรวมผสมกันไปกับสงครามโลกที่มันอาจจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เพราะการเมืองโลกเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนทิศ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือแกบอกเลยบอกว่าตัวใครตัวมัน
อือฮึ
เออเตรียมเอาไว้เลย อืม น่าเป็นห่วงจริงๆ
สิ่งที่คุณเศรษฐา
อืม
ตระเวนไปทั่วโลก สิบห้า ประเทศในรอบครึ่งปีเนี่ย
อืม
ปีนึงก็แล้วกันเพราะมาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้ว
อืม
ที่เราเห็นเป็นว่าเป็นผลเนี่ยนะคะ ก็คือ เขาแก้กฎหมาย
อืม
สนับสนุน ให้มีการซื้อไฟโดยตรงจากผู้ผลิต
อืม
ที่ผลิตไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยพี่เด้ง
อืม อืม
พวกโซลาร์เซลล์อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะเพื่อจะเปิดโอกาสให้พวก
อืม
Data Center เข้ามาเปิดในประเทศไทยค่ะ
อืม
พี่เด้ง
อืม
เพราะพวก Data Center พวกนี้เวลามาเปิดในประเทศไทยอ่ะเขาจะต้องใช้พลังงานสีเขียว
อืม
แล้วเขาก็เอ่อนั่นแหละมันก็เหมือนกับให้สัมปทานเพิ่ม
อืม
ในการให้ใครก็แล้วแต่ที่มีที่ดินอยู่เนี่ย ไปทำไฟแล้วก็ขายตรงให้พวกนี้
อืม
เข้าใจว่าพวกโรงงานพวกนี้ไม่ได้จ้างงานสักเท่าไหร่นะคะ
อืม
Data Center
อืม
แต่ไม่ว่า Intel หรือ Microsoft ที่จะไปลงทุนใหญ่ หกหมื่น กว่าล้านที่มาเลเซียเนี่ย
อืม
จ้างคนเยอะค่ะพี่เด้ง
อืมอืม
การเรียนการสอนในประเทศไทยในเรื่องคอมพิวเตอร์ศาสตร์
อืม
เรื่องพวกนี้ เด็กอยากเรียนเยอะนะคะ
อืม
แต่แข่งขันกันสูงมากถึงจะเข้าไปได้ ผลิตออกมาไม่ได้มากค่ะ
อ่า
แต่มากไปกว่านั้นก็คือ ก็โอเคตอนนี้ยังมีงานอยู่ยังเป็นที่ต้องการตลาดอยู่
อืม
แต่ถ้าหากมาเลเซียเนี่ย เปิดพวกนั้นขึ้นมาเยอะเมื่อไหร่
อืม
เด็กเหล่านี้ไหลไปมาเลเซียค่ะพี่เด้ง
อืม
แล้วคนเหล่านี้จะไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศไทย
อืม
เราจะผลิตวิศวกรบุคลากร ด้านไอทีที่มีคุณภาพ
อืม
แต่ไม่ได้ทำงานให้ประเทศไทย
ไปป้อนให้ประเทศอื่น
และไม่ได้เสียภาษีให้ประเทศไทย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหนี้ ที่สร้างอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
อืม
คนที่จะมาช่วยชำระหนี้
อืม
จะไม่ใช่คนที่มีคุณภาพ
อืม
เด็กที่มีคุณภาพทุกวันนี้นะคะ
อืม
เด็กที่มีคุณภาพทุกวันนี้สามารถเลือกอยู่ที่ใดก็ได้ในโลกพี่เด้ง
อืม
ลูกนายกสองคนยังไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเลย
อืม
ถูกไหมคะ
อืม
คนที่มีศักยภาพเนี่ยทำงานที่ไหนก็ได้เสียภาษีที่ไหนก็ได้
อืม
ปัญหาจะเป็นอย่างนี้ต่อไปค่ะ
อืม
สมองเราจะไหลทุกวันนี้เด็กทางภาคใต้เนี่ยเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ไม่ได้มีงานทำในอุตสาหกรรมทางภาคใต้นะพี่เด้ง
อืม
เราไม่มีนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นทางภาคใต้มากี่สิบปีแล้ว
อืม
ไหลเข้ามาเลเซียหมดค่ะ
อืม
ถ้าไม่ขึ้นมาที่
อืม
เอ่อแถวปราจีนแถวอุตสาหกรรมแถวนี้
อืม
ภาคใต้เราถึงเป็นแบบนี้ฮะ
อืม
แล้วจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่สามารถขึ้นอุตสาหกรรมให้ลืมตาอ้าปากได้
อืม
ข่าวทางภาคใต้ออกมามีแต่ข่าวระเบิดกับย้ายตำรวจทั้งโรงพัก
อืม อืม อืมเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะ
ค่ะ
อ่ะได้เวลาต้องพักกันละนะคะเดี๋ยวเบรกหน้ามาว่าด้วยเรื่องสวยังไม่ได้พูดถึงเลย เออเดี๋ยวพักซะก่อนค่ะ